อีกจุดหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับก็คือพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงในหลายจังหวัดครับมีคำเตือนมาจากศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับที่คาดการณ์ว่าในช่วงสัปดาห์นี้ครับ ระดับในแม่น้ำโขงเนี่ยจะสูงขึ้นในอีกหลายพื้นที่ กระสอบทรายและเครื่องสูบน้ำครับถูกทำมาติดตั้งไว้ตลอดถนนประจักษ์ศิลปาคมนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายครับเพื่อเตรียมระบายน้ำแล้วก็ป้องกันไม่ให้เอ่อท่วมชุมชนถ้าเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ประกอบกับช่วงนี้ระดับน้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ แต่จากการวัดระดับแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้ลดลงประมาณ 40 เซนติเมตรห่างจากตลิ่ง 4.28 เมตรครับแต่ระดับน้ำโขงที่สูงกว่าลำน้ำสาขาทำให้การระบายน้ำค่อนข้างล่าช้านะครับ ต่างจากที่จังหวัดนครพนมครับตอนนี้ระดับน้ำโขงเพิ่มขึ้นประมาณ 3 เซนติเมตรนะครับแต่ยังห่างจากจุดวิกฤตกว่า 2 เมตรโดยเฉพาะในตำบลท่าสงครามอำเภอศรีสงครามครับปกติครับเพราะในเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายนยังคงมีฝนตกต่อเนื่องครับ
ในห่วงของเดือนกันยายนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีพายุ เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เคลื่อนตัวผ่านมาทางเรา จริงๆพายุนะเขาเกิดขึ้นประจำอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าทิศทางของเขาณปัจจุบันนี้คือส่วนใหญ่เคลื่อนตัวจะขึ้นไปทางเหนือนะครับ ไปทางญี่ปุ่นไต้หวันไปนะครับ แต่ว่าในห่วงของเดือนกันยานี้ส่วนใหญ่แล้วพายุที่เกิดขึ้นนะทิศทางเขาจะเคลื่อนมาทางเรานะครับ เข้าทางภาคอีสาน อาจจะตอนบนตอนล่างก็แล้วแต่ทิศทางของเขานะครับ แต่ว่าถ้าพายุเคลื่อนผ่านปุ๊บเนี่ย ฝนก็จะตกบริเวณกว้าง เพราะงั้นการ ระบายของน้ำเนี่ยก็จะ ทำได้น้อยนะครับ ฝนที่ตกถ้าปริมาณสูงปริมาณมาก การระบายไม่มีก็จะเกิดน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้นะครับ
ตอนนี้ภาพรวมระดับน้ำโขงที่ไหลผ่าน 7 จังหวัดภาคอีสานก็คือที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีมีแนวโน้มลดลงนะครับคาดการณ์ว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นครับแต่ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่าหลายจุดนั้นระดับน้ำแม้จะเพิ่มขึ้นแต่ยังห่างจากตลิ่งครับ